นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ clan ทาจิกาเสะนะผม เย่ move on มาจากเมกาโคนี้ได้แล้ว ก็อย่างว่าแหละ ยังไม่ได้ซื้อไม้ turn รอสิ้นเดือน ก็ในส่วนของทาจิกาเสะวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายมังกรบรรพกาลนะครับผม ก็ลูกเล่นหลักก็จะคือการเช็ค front และเฮแถวหน้านะครับผม เฮยังไงนะเหรอ เพราะว่าทุกตัวที่เป็นมังกรบรรพกาลเมื่อเช็คพบ front trigger จะได้รับ1 critical เพิ่มนะครับผม โอ้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างกดดันเลยนะครับ ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเสียเวลา ก็ไปเริ่มกันที่ในส่วนของ Deck Profile กันเลย มาเริ่มกันที่เกรด3ใบแรกนะผมก็จะเป็นในส่วนของเจ้านี่นะครับผมกับมังกรบรรพกาลที่แท้จริงเบลโดเมอุสนะครับผม ก็จะเป็นทาจิกาเซที่ไม่เน้นเล่นกับเกรดสภาวุธผมแต่เน้นเล่นกับ front trigger นั่นเอง ก็เช็ค front ทีเฮทั้งสนามนะครับผมแถวหน้านะ ก็ skill auto vanguard rear guard ที่ว่าเช็ค front บวก cri เนี่ยผมจะขอละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน เพื่อให้มันกระชับต่อการถ่ายทำ ก็จะพูดถึง skill ด้านบนอย่างเดียวครับผมก็ skill แรกผม Active Vanguard once per turn ค่า cost คือ retire rear guard ของคุณ1ใบ เลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบ retire unit นั้น ค้นหาการ์ดที่ความว่ามังกรบรรพกาลจากกองการ์ดของคุณไม่เกิน1ใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard สลับกองการ์ด และ unit นั้นได้รับพลังเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn ก็จะเป็น vanguard ที่ยืนหลักนะครับผมที่ช่อง vanguard ก็เก่งครับผมสามารถรีดกองการ์ดได้ด้วยการ search หาเพื่อนลงสนามนั่นเอง เกรด3ไป2ผมก็จะใส่ไว้แค่เท่านี้เลยกับมังกรบรรพกาลที่แท้จริงบาเรลท็อปนะครับผม ก็บาเรลท็อปมี skill auto vanguard rear guard เมื่อลงสนามจากไหนก็ได้นะครับผม ถ้า vanguard ของคุณเป็นคำ มีคำว่ามังกรบรรพกาลในชื่อการ์ด counter blast 1เป็นค่า cost จั่วการ์ด1ใบและ unit นี้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn ก็ถ้ารวมกับ skill ของเจ้าเบโรเมอุสเนี่ย ก็จะตีที่ power 22,000 เลยทีเดียว ไม่รวมในส่วนของAccel Circle แล้วก็ Front Trigger นั่นเอง ก็เกรด3ไว้ใส่ไว้เท่านี้แล้วครับผม ก็ต่อไปไปที่เกรด2กันเลย เกรด2ใบแรกก็จะใส่ไว้กับนี่ครับผมวานิลา มังกรคลื่นเสียงโทนทูพุสนะครับผม อ่านถูกไหมวะ โทนทูบคุสโอเค ถูกต้อง ก็จะเป็นใบเก่งของทางช่องTeam Frigid นะครับผมโอ้ผมติดตามเขาทุกคลิปเลยแบบแบกจริงอะตัวเนี้ย มุราคุโมะยังสู้ยากเลยอะ ก็ติดไป2ใบผมใน list ของผม ก็ถ้าใครอยากดูคลิปของ Team Frigid เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไปใต้คลิปให้นะผมก็เกาะพี่ดังหน่อยนะ <laughs> นิดนึงนิดนึง แต่ผมชอบทีมงานมาก ตัดต่อดีมากๆ ก็มันไม่มีอะไรหรอก มันแค่ยืน 12,000แค่นั้นเองฮะเอามา ride ช่อง van หรือจะยืนช่อง rear ก็ได้ให้มันตีง่ายๆ เกรด2ไป2ของผมก็จะเป็นกับ มังกรบรรพกาลที่แท้จริง อาโลเนรอสนะครับผม ก็แหม่สีขาวตอนแรกผมนึกว่าอินโดเมนัสเล็กนะ จาก Jurassic World ก็มีหนึ่ง skill ที่เป็น auto rear guard นะครับผมไอ้ skill เช็ค front บวก cri ก็ช่างมันล้างฐานที่เข้าใจ Auto van rear เมื่อลงสนามจากมือนะผม ย้ำว่าจากมือใช้งาน skill ของเจ้า เบลโดเมอุสเนี่ยไม่ได้นะครับผม counter blast 1เป็นค่า cost ดูการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ call การ์ดที่คำว่ามังกรบรรพกาลจากนั้นไม่เกิน1ใบลงช่อง rear guard และนำที่เหลือไว้เรียงใต้กองนะครับผม ก็สามารถสแปมสนามได้นั่นเองครับผมเป็นอีกหนึ่ง unit ที่เก่งมากๆเลยครับผม เกรด2ใบสุดท้ายก็จะใส่ไว้กับนี่ครับผมกับมังกรบรรพกาลที่แท้จริง F s t e r a g o นะครับผมไทเซอร์ท็อปนะครับผม มีความสามารถ Continue rear guard ถ้า unit นี้อยู่บนช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมา ก็นั่นหมายความว่าเป็นช่อง Accel นะครับผม unit นี้จะไม่ถูก retire ด้วยความสามารถการ์ดของคู่แข่งและพลังเพิ่มขึ้น 5,000 นะครับผม แต่ยังถูกเลือกจากความสามารถและค่า cost ได้นะครับผม ก็สมมติถ้าหากเจอในส่วนของ skill อย่าง Phantom Overlord แล้วหรือไม่ก็ Phantom Luster Dragon หรือจะ skill เผาสนามอย่างแคนคังเงโร่อย่างเงี้ย มันจะไม่ถูก retire นะครับผม แค่เลือกได้เฉยๆแต่ถ้าเจอ skill ประเภทแบบบายทิ้งยกขึ้นมืออย่างนี้ก็ bye bye นะครับ ก็ใส่ไว้เท่านี้ผมกับเกรด2 10ใบ ต่อไปที่เกรด1กันเลย เกรด1ใบแรกนะผมก็จะใส่เป็นมังกรบรรพกาลที่แท้จริงอัลบาเทลนะครับผม ก็ดีไซน์ไม่รู้ว่าจากอะไรเหมือนจระเข้เลย ก็มีความสามารถ continue vanguard rear guard ใน turn ของคุณ ถ้าคุณมี vanguard ที่เป็นมังกรบรรพกาลในชื่อการ์ด พลังเพิ่มขึ้น 5,000 นะครับผม ก็จะตี 13,000นะผมก็สามารถตีเข้า clan force ได้เลยนั่นเอง ก็ถือว่าโอเคนะผมกับเจ้าอัลบาเทล มังกรบรรพกาลใบที่2ผมก็จะเป็นในส่วนของมังกรบรรพกาลที่แท้จริงปูเทราฟีนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มี skill ค่อนข้างที่จะดีเลยกับAuto vanguard rear guard เมื่อโจมตี hit vanguard ในการต่อสู้ที่อยู่ในนี้โจมตีหรือ boost นะครับผม ดูการ์ด7ใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ call การ์ดที่มีคำว่ามังกรบรรพกาลจากในนั้นลงช่อง rear guard ในสภาพ rest และสลับกองการ์ด ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ spam board นะผมแต่ถึงเขาเรียกว่าไงล่ะ มันลงในสภาพ rest อ่ะมันก็ได้แหละ ถือว่าดีเหมือนกัน เกรด1ใบที่3ผมก็จะเป็นสามารถนะผมกับเปิด5หา3กับ Prism Bird นะครับผม ก็ skill เปิด5หา3ก็รับไว้ในฐานที่เข้าใจอยู่แล้วแหละ ก็ลงสนามเปิด top deck 5ใบ หาเกรด3 1ใบขึ้นมือ ถ้าขึ้นมือ1ใบก็ทิ้งมือ1ใบนะครับผมอะไรก็ได้ แล้วก็ความสามารถ continue ของเจ้า Prism Bird เนี่ยที่บวก 5,000 ก็คือ ถ้าอ่านใน turn เนี้ยเคยมีการติดเกรดสรรพวุธ1ใบหรือมากกว่าพลังเพิ่มขึ้น 5,000 ทันทีนะครับผม ก็ในส่วน skill นี้ก็จะไม่ได้ใช้นะครับผมเพราะว่ามังกรบรรพกาลเราเน้นเช็ค front trigger เป็นหลักนะครับ ก็ไม่เป็นไรมาเปิด5หา3หาเบลโดมาอุสชื่ออะไรวะเมลโดเมอุสเออนั่นแหละ ชื่ออ่านยากนิดนึง แล้วก็เป็น PR การ์ดนะผมกับนี่เลย มังกรบินบีมพูเทรานะครับผม ก็ใส่ไว้3ใบพอ ก็ถ้าใครไม่มีในส่วนของบีมพูเทราเนี่ย สามารถลดที่แล้วไปเพิ่มในส่วนของ เกรด2หรือว่าเป็น ลาซาเรเทเลก็ได้ที่ว่าลงสนามได้หนึ่ง gauge สรรพวุธเมื่อถูก retire soul blast 1เอาเกจใบนั้นขึ้นมือ ก็จะโอเคกว่านะครับผม หรือเปล่าไม่รู้ ก็เป็นทางเลือกนะครับผมถ้าใครไม่มี ส่วนคนที่มีกับบีมูเทราบีมูเทราเนี่ยมี skill ก็คือ auto เมื่อถูก retire จากช่อง rear guard ใน turn ของคุณ unit แถว เลือก unit ของคุณ3ใบพลังเพิ่มขึ้น 3,000 จนจบ turn ก็มาปัดเศษ 3,000 นั่นเองนะผมก็ติดไว้ไม่เสียหลาย การถูก retire เนี่ยแป๊บนึงนะมานับด้วยความสามารถหรือเปล่า เมื่อถูก retire เฉยๆ ก็สามารถลงแบบสมมติว่าอยู่ในช่อง rear guard ตรงนี้ใช่ไหมเราสามารถลงไปเบียดตรงนี้ได้ แล้วก็ปัดเศษ 3,000 นะครับผม ก็จะอะไรประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็เอามาให้เจ้า เบลโดเมอุสเนี่ยเรารับประทานเล่นนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลย ก็ต่อไปที่ Trigger Set กันเลยนะครับ Trigger Set นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Draw พิทักษ์กับ Art Bird นะครับผม4ใบ Heal Trigger ใบใหม่กับน้องพาราซอโลโลฟัสนะครับผมกับ ยังเกอร์พาราซาวนะครับผม โอ้น้องน่ารักมากดีกว่าไอ้คนป่านั่นอีก แล้วก็เป็น Front Trigger นะครับผมก็จะใส่ไปเป็นของ Savage Rowdy แล้วก็เป็น มังกรกินพืชบรูโตซอรัสนะครับผม ก็มันจะใส่อะไรก็ได้แหละแล้วแต่คือ list เนี้ยผมอาจจะใส่แตกต่างกับ God Hand นะผมเพราะว่า God Hand มันเก่งพอๆกับ God Hand หรอมั้ง คือเก่งคนละแบบแหละ ถ้าเป็น God Hand จะบวกพลังแถวหน้ามันเหยียบขึ้น 50,000 up เกือบถึงแสนได้เลยนั่นแหละ แต่ส่วนของเจ้ามังกรบรรพกาลก็จะเป็นกดดันในเรื่องของ critical นะผม เออ ไม่รู้พูดทำไม ก็พูดไปอย่างนั้นนะผมไม่มีนึกอะไรไม่ออก แล้วก็จะเป็นตัวเริ่มผมกับตัวเริ่มไปใหม่กับมินิคาโน่นะครับผม นี่น้องน่ารัก ก็ดีกว่าคาโนทอรัสในเกม Ark Survival ครับผม อันนั้นแขนหรือติ่งเนื้อไม่รู้ ก็มินิคาโน่ไม่มีอะไรครับ เมื่อถูก ride ทับตัวหนึ่ง ถ้าเป็นกาคู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าจะรับ1 Quick Shield นั่นเอง ก็จะไว้ประมาณนี้ผมกับในส่วนของ trigger นั่นเอง หรือถ้าใครไม่พอใจอยากใส่ 10 front ก็สามารถลด draw trigger ลงแล้วไปเพิ่ม front 2ใบ แล้วก็ไปเพิ่มพื้นที่ของ draw PG เมื่อถูก ride ทับสามารถจั่วหนึ่งและทิ้งมือหนึ่งได้ ผมก็ไปแทนที่ในส่วนของ PR การ์ดที่ไม่มีแล้วไปเพิ่มเกรด2อย่างอื่นนั่นเอง ก็ต่อไปไปดูที่ Combo Test กันเลย เข้าสู่ช่วงของ Combo Test กันนะครับเช่นเคยก็จะทำการ set up มือขึ้นมาผมเพื่อให้ง่ายต่อการสาธิตนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครที่รอในสายของเจ้ากิกาโนเบลเซอร์ก็คงต้องรอไปถึงสิ้นเดือนนะผมเพราะว่าตอนนี้budget หมด <laughs> ไม่มีตังค์ <laughs> ก็ถ้าใครสนใจเป็นสปอนเซอร์ให้กับ Pmc Fighter สามารถ ได้ข้อความมาได้เลยนะผม เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้ description นั่นเอง ก็ นั่นแหละครับผม ก็สำหรับใครที่เป็นสปอนเซอร์กับ Pmc Fighter ก็ จะว่าไงดีล่ะ ผมยกตัวอย่างให้คืออยาก request คลิปอะไร เดี๋ยวผมจะจัดให้ ยกเว้นแค่เงือกอะนะ <laughs> แค่นั้นแหละ แล้วก็ ตามหลักคือจะว่าไงดีล่ะ request คลิปได้ อยากมีส่วนร่วมอะไร เดี๋ยวจัดให้ แล้วก็มีขึ้นเครดิตไว้ในช่วงต้นคลิปนะครับผม ขอบคุณสปอนเซอร์นั่นเอง ก็พูดกันมามากพอแล้ว ก็มาเริ่มเกมกันเลย ผมจะเริ่มในบทบาทของ Player 2 แล้วกัน โอเค เริ่ม turn Stand and Draw ครับผม เราก็จะ ride เป็น Prism Bird นะครับผม จั่วหนึ่งจากคาโน่ แล้วก็ได้รับหนึ่ง Quick Shield แล้ว skill ของ Prism Bird นะเปิด 5 หาเกรด 3 เป็น Barrel Top ผมก็เอาขึ้นมือมาเลย ก็ทาจิคาเซถ้ารีดมือได้ก็ให้รีดมือผมเพราะเราต้องการให้ front trigger เนี่ยอยู่ในกองการ์ดให้มากที่สุดนั่นเอง ทิ้งมือหนึ่งใบเราก็จะทิ้งเป็นในส่วนของเจ้า ทิ้ง Quick Shield เลยนะผมไม่ได้ใช้ ก็นี่คือการสาธิตนะผมก็ไม่มีอะไรหรอก จากนั้นผมก็จะ call Prism Bird อีกใบหนึ่งอะ <laughs> เปิด5หาเกรด3โอเคครับเป็น เบลโดเมอุสนะครับผม ก็ทีนี้เราก็จะการันตี2ได้เป็นเบลโดเมอุสนั่นเอง ก็ทิ้งไปเลยนะดอ PG นี่คือการสาธิต แล้วก็ครับผม call ไปฮะ พูเตราฟีดอ่ะย้ายตรงนี้ครับผม battle phase นะ vanguard โจมตี drive check ครับผม ไม่มี trigger ก็ไม่เป็นไรปูเตราฟีโจมตี16,000สมมติให้ฮิตนะผมถ้าฮิตเปิด7ใบ ใช่ไหม ใช่7ใบ1 2 3 4 5 6 และ7มังกรบรรพกาล1ตัว ผมเลือกเป็นปูเตราฟีนะผมจะ call ไว้หลัง vanguard ดีไหม หลัง rear guard ดีกว่า แล้วก็สลับกองการ์ด ก็เป็นตัวปูสนามหนึ่งตัวที่ดีครับผม ก่อนที่คู่แข่งตีมาก็รับ damage ไปเลยนะ damage check ไม่มี second check draw trigger พลังให้ vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผม เริ่ม turn เราอีกที stand and draw ก็เล่นไปตามปกติครับผม ทีนี้ผมก็จะ ride ตัวหนาหน่อยแล้วกัน ride เป็น โทนทูบชื่ออะไรวะเนี่ย ลืมนะ โทนทูบคูสอ่านยากจริง ก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะเป็นในส่วนของ เอาโลในรอสครับผม จ่าย1 counter blast นะดู3มังกรบรรพกาล1ตัว ดีแล้วผมก็จะ call เป็นอัลบาเทแล้วผมที่เหลือเลี้ยงใต้กอง โอ้โห front trigger ฉัน ก็ไม่เป็นไรอะถือว่า อย่างน้อยมันก็ได้สนามเพิ่มนะ เขต battle phase นะ บังคับผม vanguard เปิดก่อน ก็จะเป็น20,000นะผมเพราะว่า vanguard ไม่ใช่มังกรบรรพกาลได้เช็ค ไม่มี trigger ครับผมบอร์ด ปูเตล่าฟรีโจมตีฮะskill ปูเตล่าฟรีต่อ1 2 3 4 5 6 7อันนี้สมมุติให้นะผมเพราะว่าผมต้องการรีดกองเพื่อให้ front trigger มันออกมานั่นเอง มาอีกแล้วผมก็จะ call เป็นในส่วนของอาบาเทลครับผม แล้วก็ call ในสภาพ rest นั่นเอง เอาโดนในล้อโจมตีครับผม power 17,000สมมุติให้ฮีทนะครับผม1 2 3 4 5 6และ7รีดกองได้ก็รีดไปนะผมไม่ต้องไปแคร์อะไรเป็นปูเตล่าฟรีหนึ่งตัว call ทับไปเลยอะไรประโยชน์ ผู้แข่งตีมาทีนี้ผมก็จะรับ damage เพื่อให้มันไป max ที่5เลยกันเพื่อการกด skill ที่ง่ายและคลิปที่มันรวดเร็วกระชับ เข้าใจง่ายโอเค dam 1 2 front 3 heal heal อะ4ไม่มี โอเค ตอนนี้ก็มี5 damage ทั่วนะครับผมไว้ใช้งาน ทีนี้ก็ stand and draw ครับผม ชึบโอ้โหจั่ว front Ride ครับผม เบลโดเมอุสนะครับผมมังกรบรรพกาลที่แท้จริง Accel ก็เป็น Accel 2 แน่นอนนะผม จั่วการ์ดหนึ่งใบเฮ้จั่ว front แย่ว่ะ แย่แล้ว ก็ถ้าเจอการเล่นอย่างนี้ก็แย่หน่อยนะ ทีนี้ก็จะ call เป็นในส่วนของบีมปูเตล่านะครับผม skill ของ เบโดเมอุสนะครับผม retire เป็นบีมปูเตล่า จากนั้นก็ เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire ค้นหาการ์ดจากกองการ์ดหนึ่งใบครับผม แน่นอนนะผมก็จะเลือกเป็นในส่วนของ F s t e r a g o แน่นอน F s t e r a g o มันจะตีที่ power 19,000 พอบวก front trigger ไป ไม่ใช่บวก front สิ บวก Accel Circle ไป 5,000 แล้วก็บวก skill ตัวเองอีก 5,000 แล้วก็ตัวที่ลงมาได้บวก 5,000 ก็จะตีที่ power 24,000 นั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะ skill ของบีมบูเตราปัด 3,000 ให้กับแถวหน้านะครับผม ตัวได้ 3 ตัว ผมจะเลือกเป็นในส่วนของ Vanguard อัลโลเนรอสแล้วก็ปูเตราฟีดก็ได้นะครับผม ดูซิมีอะไรน่าเล่นอีก เราก็จะ call ไปเนี่ยครับผม ปูเตราฟีดอีกหนึ่ง บีปูเตราหนึ่งตัว จากนั้นผม ขอครับผม อันนี้ก็จะเป็นท่าบุกแบบสุดๆนะ skill ของ บาเรลท็อป1 counter blast นะจั่ว1บวก5,000จั่ว front แม่โจ้ front trigger หมด deck แล้วมั้งเนี่ย ก็ปัด3,000แถวหน้าครับผม1 2 3ก็อย่างนี้ก็ได้ พลังผมจะไม่คำนวณนะผม เพราะว่ามันผมไม่ได้เอาลูกเต๋ามา นี่ก็ ยังไม่เอา เอาอีกตัวหนึ่งครับผม จะจั่ว front trigger อีกใบก็ให้มันรู้ไป stand and ไอ้เจ้าบาจั่วไม่มีโชคดีไปครับผม ทีนี้ก็ Battle Phase นะผมไอ้ 3,000 6,000 เมื่อกี้หายไปก็ช่างหัวมันเป็นการโจมตี 20,000 twin drive อะ First check draw trigger มาทำไม พลังให้ใครก็ได้ฮะจั่วหนึ่ง Second นะ ไม่มี trigger front trigger ไม่ออกคลิปแย่จัง ก็ไม่เป็นไรฮะก็ตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม ก็ไหนเปิดดูสิหนึ่งสองสามสี่ห้าให้ตายเลย front trigger ไม่มีเลย ก็เอาเป็นว่าเรามาตรฐานที่เข้าใจนะผมถ้าหากคุณเช็ค front trigger ก็เท่ากับว่าคุณชนะนั่นเอง สำหรับผม เล่นเอาสนุกฮะ bye bye สุดท้ายผมก็ไปจัดเล่น Anger Blade อยู่ดี ก็ มันก็จะมีประมาณนี้ผมสำหรับในส่วนของ Combo Test กับมังกรบรรพกาลนะครับผม เป็นไงกันบ้างคะกับ Deck Profile กับไททันทาจิกาเซในส่วนของมังกรบรรพกาลนะครับผม ก็ตัว deck เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเล่นสนุกนะครับผม ก็คล้ายๆกับ Nova Grapper สาย God Hand นะครับผม ข้อแตกต่างอย่างเดียวก็คือ God Hand มันบวก front trigger ทีนึงมันหลายหมื่น จนตีเหยียบแสนได้ แต่ในส่วนของมังกรบรรพกาลเนี่ย อย่างที่บอกในคลิปผมมันกดดันด้วย Critical ที่มันได้แน่นอนนะผมในแต่ละตัว ก็นึกสภาพเอาว่าเรา4 damage อย่างเงี้ย แล้ว เช็ค front มากลายว่าเราโดนดันไป6ทันทีเลย ก็ความประมาทเป็นหนทางสู่การพ่ายแพ้นะครับผมก็อย่าลืม หรือไม่ก็ช่วงต้นเกมเนี่ย โอ้ยตีมาเหอะ cri เดียว ยังไงก็รับได้ สักพักเขาเช็ค front trigger อ้าวกลายเป็น2 damage เกมตามเฉยเลยนะครับผม ก็จะอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับในส่วนของสายมังกรบรรพกาลนั่นเอง ก็ คลิปนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากคลิปของ Team Frigid ซะส่วนใหญ่นะครับผม ก่อนจะเป็นในส่วนของ เกรด2ยืน12,000แค่นั้นแหละครับผมที่ได้แรงบันดาลใจมาแค่นั้นเลย ก็จะว่าไงดีล่ะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเท่าแหละ ก็สำหรับใครที่รอกิกาโนเบลเซอร์ อย่างที่พูดในตอนต้น combo test นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืม แหมสกิดนิดนึงมา donate ให้ได้ผม หรือจะ donate ผ่านช่องทางที่ผมขึ้นไว้ใต้ตรงนี้ได้เลยนะครับผม donate เท่าไหร่ก็ได้นะผมไม่บังคับไม่อะไรทั้งนั้น ก็ทุกการ donate เป็นค่าข้าวค่าน้ำให้ผม แล้วก็เป็นเงินกองรวมที่ว่า ไปต่อยอดในส่วนของ Deck Profile deck ต่อๆไป ก็ตอนนี้สถานภาพการเงินของ Pmc Fighter ค่อนข้างที่จะแย่นะผมก็ <laughs> ออนวอลแล้วนะ จะว่าไงดีล่ะ สำหรับใครที่ donate มา สามารถ Request คลิปได้นะครับผม ก็ชื่อของคุณจะอยู่ที่ ต้นคลิปไม่ก็ท้ายคลิปตลอดไปครับผม ตลอดจากที่ว่าคุณ donate ยันสิ้นปีเลยแล้วกันสำหรับใครที่ donate มาผมจะไม่ลืมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็พูดมามากพอแล้วแหละทำตัวเหมือนขอทานมากเลย ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับ Pmc Fighter นะครับผม ก็เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ลงก็จะเป็นส่วนของสาย ไกอานะครับผมสายที่ว่าทุกคนมองว่ามันอ่อนหัดนะครับผมใช่ครับมันอ่อนหัด <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะพยายามให้มันเล่นได้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ Pmc Fighter ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย